สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach กันอีกครั้งนะครับกับผม Mister K วันนี้ครับกาชานิยายครับ กาชาที่ทุกคนรอคอยได้มาอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่มาอีกแล้วสิ ไม่มาแล้วครับ ซึ่งกาชานี่ครับคือสามตัวละครนี้เลย เนลครับฮิโคเน่ครับ และก็กิมจอครับ ซึ่งฮิโคเน่นี่เป็นตัวละครในนวนิยายบลีชเลยนะ ที่เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลย ที่ไม่มีใครเคยเห็นท่ามันเลยนะครับ เพราะตัวละครนี้อยู่ในนวนิยาย การที่มันแสดงพลังออกมาก็เป็นแค่ตัวหนังสือเขียนครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ตัวละครจากนวนิยายจะได้โลดแล่นออกท่าทางออก skill ให้คุณได้รับชมเป็นภาพ ซี จี เป็นภาพอนิเมะให้คุณได้รับชมกันเลยนะ ถือเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยครับ ซึ่งกาชานี่ครับจะแบ่งออกเป็นสองกาชาใหญ่ๆนะสองรอบใหญ่ๆ ซึ่งกาชารอบเนี้ยจะมีเนลครับฮิโคเน่ครับ แล้วก็กิมจอนะ ส่วนกาชารอบที่สองครับยังไม่มีบอกนะครับว่าจะมีตัวอะไรมา แต่ก็เดาง่ายๆเลยคือมีอิสกิและก็ตัวร้ายในนวนิยายครับตัวละครใหม่สองตัวนี้ครับมาแน่ๆซึ่งจะมาวันไหนยังไม่มีบอกนะ แต่วันนี้ครับจะมาดูกาชาของเจ้าสามตัวใหม่ตัวนี้ก่อน ซึ่งกาชานี่ครับจะมาวันที่สิบหกเวลาบ่ายสองโมงนะ กาชานี้จะแบ่งออกเป็นสี่กาชาย่อยๆนะครับ ซึ่งเริ่มจากกาชาในวันแรกก่อนครับ กาชาวันแรกครับมาวันที่สิบหกจบวันที่ยี่สิบสามนะ กาชานี้อัตราการออกของห้าดาวคูณสองนะครับเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตัวแรกครับก็คือฮิโคเน่ครับพลังโจมตี skill มีมากถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด skill killer ครับโจมตียมทูตแรงขึ้น skill ติดตัวครับลดเวลา cooldown ของ skill ลงครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไม่ตายครับมีการติดสถานะคำสาปด้วยนะ ส่วน Ability ครับมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี skill ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเวลาการติดค่าสถานะนานขึ้น ห้า วินาทีครับ และก็สามารถกระโดดได้ ห้า ครั้งเลยนะ อารมณ์แบบโยรุอิจิหรือซุยฟงครับที่สามารถกระโดดได้หลายๆรอบนั่นเอง แล้วก็การสถานะช็อกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อไปครับกลิ่มจอร่างใหม่ครับ ตัวละครนี้ครับพลังโจมตี skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ อ่า skill killer ครับโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวเพิ่มพลังโจมตี skill ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ability ครับมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการติดค่าสถานะนานขึ้น สอง วินาที และการสถานะไฟครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากค่าพลังดูจาก ability ครับผมว่ากิมจอยดูธรรมดามากๆเลยนะ แต่ก็ไปดูกันอีกทีครับว่า skill ท่าโจมตีเป็นยังไง อาจจะมีอะไรที่ว้าวออกมาก็ได้ ต่อไปครับเนลครับเนลตัวนี้ผมเห็นครั้งแรก ผมบอกเลยว่าไอเนลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เทพตัวใหม่เลยของเกมบีครับ เริ่มจากค่าพลังครับ พลังโจมตีธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะ พลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสอง อาจจะดูน้อยนะ skill killer ครับ โจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวครับ คือลดเวลา cooldown ของ skill อะไรเนี่ย เนลครับเป็นสายตีธรรมดา แต่ skill ติดตัวครับ คือลดเวลา cooldown ของ skill เนี่ยนะ มันโคตรจะไม่เข้ากันเลยครับ แต่อย่าเพิ่งมองข้ามมันครับ เพราะ ability มันครับ ability มันครับ คือเพิ่มพลังโจมตีธรรมดามากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่เจ้าเว้ย เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วเพิ่มพลังโจมตี skill ครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มพลังโจมตีไม้ตายครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และทำให้ติดค่าสถานะนานขึ้น ห้า วินาทีครับ ยังไม่จบครับ ยังมีสถานะ ยังมี ability กันสถานะชะงักอีกครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าศัตรูโจมตีเนลมาปุ๊บ เนลจะไม่หยุดชะงักครับ เนลจะสามารถตีได้ต่อเนื่องเลย ซึ่ง ability การชะงักนี้เป็น ability เดียวกับของป้าอุโนะฮานะนะ ซึ่งหมายความว่าเนลนี่ครับ ผมรับประกันได้เลยว่าเนลนี่จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะมาชิงอันดับใน พี วี พี แน่นอนครับ เนลนี่อาจจะเป็นตัวละครที่อาจจะเก่งที่สุดใน พี วี พี ตัวใหม่เลยก็ได้นะ เพราะที่มันตีโคตรจะแรงเลย เพราะมี ability ครับ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมี ability ครับการชะงักอีก แปลว่าเนลนี่ตีธรรมดาไส้แตกเลยนะครับ เนลเนี่ยสุดยอดไปเลย ต่อไปครับก็เป็นตัวละครอื่นๆ อีก หก ตัวครับที่อยู่ในกาชานี้ก็ดูเอาละกัน ซึ่งกาชานี้ทั้งหมดครับมี เก้า ตัวเลยนะ แต่อัตราการออกครับคูณ สอง นะ กาชาย่อยที่สองครับ กาชาของฮิโคเน่ครับ กาชานี้ครับมาวันที่ ยี่สิบสาม ครับ จบวันที่ ยี่สิบหก ครับ กาชานี้ครับก็ประกอบด้วยตัวแรกเลยฮิโคเน่ครับ และตัวที่สองครับประกอบด้วย ประกอบอะไรล่ะ <laughs> มาชิโร่ครับ โอเค พอใช้ได้ พอใช้ได้อยู่นะ มาชิโร่นี่ แล้วก็ตัวต่อไปครับ คือโคกะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ กาชาของมาชิโร่ ผมว่าดูธรรมดานะครับ กาชาย่อยที่สามครับ กาชาของกิมจอครับ กาชานี้มาวันที่ ยี่สิบหก จบวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ตัวแรกเลยกิมจอครับ แล้วก็มีอิชินครับ อิชินนี่ตีธรรมดาแรงมากๆเลยนะ แล้วก็มีไอ้เจ้าเด็กกรีดครับ เด็กกรีด ใช่ มันคือเด็กกรีด <laughs> กาชาที่สามครับ กาชาของเนลครับ ตัวแรกเลยก็คือเนลครับ และตัวต่อไปก็คือไวซังเงซึครับ แล้วก็มีอาฮิโยริอีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นกาชาที่ใครๆก็ต้องอยากได้เนลนั่นแหละตัวเดียวเลย กาชานี่ครับมาวันที่ ยี่สิบเก้า จบวันที่สองเดือนหน้าเลยนะ กาชาย่อยที่สี่ครับ กาชาสุดท้ายแล้วในรอบแรกนี้ ซึ่งกาชานี่ครับเป็นการรวมเอาสามตัวละครครับกลับมารวมกันใหม่นั่นเอง กาชานี่มาวันที่สองครับ จบวันที่สิบเลยนะ มากันยาวๆเลยเจ็ดวัน เจ็ดแปดวัน ซึ่งกาชานี่ครับมีตัวละครตามนี้เลยนะหกตัวนี้เลยครับ คือ อาฮิโคเน่ครับ กิวจอครับ เนลครับ ไอเซนครับ แล้วก็เอสปาด้าหมายเลขสองผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็พ่อของอูริวครับ มีประมาณนี้เลยนะ ซึ่งกาชานี้ อัตราการออกไม่คูณสองนะครับ อัตราการออกปกติเท่านั้น โอเคครับ สรุปนะครับ กาชานี้มาวันที่สิบหกครับ จบนู่นเลยวันที่สิบเดือนหน้าเลยนะ ซึ่งหมายความว่าถ้าให้ผมคาดเดานะครับ กาชาในรอบที่สอง ซึ่งมีอิสกิกับตัวละครตัวร้ายตัวใหม่ในนิยายอาจจะมาประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ของเดือนหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้การคาดเดาของผมนะ แต่กาชานะครับ มาวันนี้มาวันที่สิบหกแล้ว ซึ่งไอ้พวก skill ต่างๆนานาก็จะปล่อยให้เราชมประมาณวันที่สิบห้านะครับ รอชมกันได้เลย เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้รับชมกันละกัน แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ